เออเขาจะได้รู้ว่านี่ Allan เป็นเจ้าของเขา มันกลัวแล้วเห็นไหมไม่น้องถอยออกมาเดี๋ยวเขาออกมาอย่าเอาอาหารวางเอาเก็บอาหารออกมาให้หมดแล้วให้เขาหากินเองให้เขาป้อนจากเราแล้วต้องป้อนเขาเท่านั้น ไม่ต้องรอให้น้องรอตรงนี้รอตรงนี้เอาอาหารออกมาให้หมด
Anytime I was out of my mind
นี่คือวิธีการฝึกเขานะพอลลี่หมุนนะ
reason to
Allan เดี๋ยวเขางงมีทำพอลลี่หมุนพอลลี่หมุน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 พอลลี่หมุนหมุนโอเคเก่งมากลูก
And everything I
พอพี่หมุน
อ่ะแล้ว Allan ก็หมุนดิอ่ะตกใจเลย
เขาชอบหมามี
เอาแน่นอนถ้ามีอาหารให้เขาไง
ไม่ใช่
พอลลี่พอลลี่หมุนหมุนพอลลี่หมุนอ่ะทีละคนทีคะเขาสับสนพอลลี่หมุน หมุนหมุนหมุนแล้วหมุนโอ้ทำเก่งอ้าวกินได้หมุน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 อ่ะ
พอพี่
I wanna be free.
พอลลี่เนี่ย
พอพี่หมุนพอพี่กินเยอะๆนะให้ขาแข็งแรง
Allan ป้อนไม่ทันตะวันเขาชอบกิน
That's all.
เรียกเขาด้วย
พอพี่ พอพี่เขารักได้ด้วยเขาเก่งไหม
อืม Allan ดูดิเขามีลิ้นด้วย
Everyone is running around thinking maybe
นี่เขา มีปีก
เราอย่าจับเขาแรงนะ
the answers to same old questions asked
เด็กเขาอ่อน อยู่ เขาไม่ชอบให้จับปีก
จักรจี
time
เขาไม่ชอบให้จับปีกไงลูกก็อย่าไปจับ
วันนี้พอพี่ทำให้มันจักรจีอ่ะ
พอลลี่เราเรียกร้องสิ
Anytime I'm
พอพี่
drop on my mind, fall from the sky.
นี่ พอพี่พอพี่พอพี่ พอพี่
I'm breaking out in the now, baby, letting go.
พอพี่พอพี่ กินแล้วกิน แล้วกินแล้วกินแล้ว
I wanna be free.
กินแล้ว
I wanna be me. Find a little harmony
จักรจีนะ
and everything in between.
พอพี่จักร จี
I wanna be free,
เนี่ย
just to let
ที่หัวอยู่ตรงนี้
อ่ะตรงนี้ไป
And that's all.
พอลลี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน่ารักจังเลย
That's all.
ดูดิ
Who's to say there's a better way than the way that I'm going? Tomorrow isn't there, so blow away the fear.
เย็นเย็นเย็น
Breathe in some atmosphere.
พอพี่ไม่ยอม ลงมาเลย
I wanna be free.
พอพี่นะพอพี่ลงมาเร็ว
I wanna be me.
นี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฉันต้องพูดไป
Find a little harmony and everything in between. Find a real good shade tree and maybe some company.
ไหนพอลลี่อยู่ไหนพอลลี่ลงมาเร็ว พอลลี่
Love a little tenderly.
พอลลี่ลงมาหากินแต่หัวแล้วนะ
Break away
จักรจี
ไม่อยู่เฉยๆ
anything
เย็น
Be my own remedy.
พาไปเข้ากรงไปเลยไปเลยเดินไปเลย
A little simplicity. See it all in three D.
เย็น
Live it all A to Z. And that's all.
ต้อง เขาไปกินฉันนะ
That's all.
ปล่อยให้เขาเล่นไป
เจ็บ
ไม่ต้องจับแรงปล่อยให้น้องเล่นไป ก็ถือป้อนเขาสิให้เขาอยู่บนนั้นดีแล้วเขาได้เล่นอ่ะแล้วก็ป้อน เห็นไหมเขา